นี่มันกระเด็นเข้าในบ้านอ่ะนี่ อยู่ไหนตัวของครับลงเฮฟ อันนี้ที่จำไกลนะครับเลยโมชิด ถ่ายบ่ได้ ล้มขนาด โอ้ลมแห้งลมแห้ง คุณน่ะลูกเห็บ บัวสาวฝนเลย เนี่ยเมื่อที่นี่เห็ดผักเนาะ เดี๋ยวก่อนหาเหล้าขาวมาใส่ โอ้เป็นกองเลยก็น่ะ เก็บใส่อ่องมาได้เย็น นี่จองมันไม่คืน กับใส่มันเท
เล็กเห็น
กันเกลือนะ นะมันละลาย ลูกเห็บ ก็มันออกไปไม่ได้ครับมันหนาวเก็บเก็บเนี่ย ลูกเห็บลูกเห็บ กินปะ
ไม่กิน
ไม่กินหนาว
ต้องทอมาเผยพื้นบ้านให้กล้ากับนี่ <laughs> น่ากลัวให้ทอไปออกดำพื้นบ้านให้ละกันนี่ <laughs> ลูกเห็บตกเอาไว้ให้ทอออกนัก
เอาขนาดอันนี้หลังจากที่ว่า วิ่งขึ้นบนบ้านครับไฟฟ้าดับ ลูกเห็บตกครับอันนี้ หลังจากที่ล่นขึ้นบนบ้าน เอาเดี๋ยวก่อน
เย็นหน่อย
ไฟกระดับบ่
ให้กันนะ
คุณขึ้นมาเลย ต้องกินบ่ละเย็นก่อน
หมดได้กิน
ก็กล้ากิน
มาอยู่จำไกลนี่กำลังหันเนี่ย โรคฝีเนี่ยเนาะนักเนาะ แต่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 เย็น
ไฟดับ ตักขึ้นมายังบ่ละลายเลยเนาะ
ตอนโตใหม่ๆอะลูกเม็ดมันใหญ่เดี๋ยวนี้มันละลายไปจังนักแล้ว
อ่า มันเหมือนล่ะ <laughs> ที่ลงไปถ่ายครับ
เหมือนแล้วเนาะฝนจะช้าละ ฝนช้าละ เม็ดมันเลยไหน โตใหม่ๆเดี๋ยวเสียงดังสนั่นเลยนะ